นี่ฝีมือแม่มันสิเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องหมูกรอบหมูกรอบเพียฮะแซ่บๆกันเด้อพี่น้องครับ แซ่บพี่น้องครับ ซื้อกรอบครับ มาครับพี่น้องมานี่ ส้มตำหมูกรอบครับตำบักหุ่งมื้อนี้ครับใส่บักเอิกพร้อมเด้อพี่น้องบัวลงไป
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
บักเอิกมาตะเคียงข้างครับพี่น้อง พร้อมหมูกรอบรสเด็ดครับพี่น้อง จด บึ้ อ่าหมูกรอบก็มีครับแคบหมูก็มีพี่น้องสายหมูครับมื้อนี้เฮ้ยล้วนๆเลยครับพี่น้อง มา แซ่บๆเหมือนกันครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟติกุนฮอดสู้ขุดสุคนครับมาเด้อครับพี่น้องมานี่ครับ ส้มตำหมูกรอบครับพี่น้องมานี่แต่ว่าส้มตำเฮามานี่ใส่บักเอิกครับพี่น้องเบิ่นเคยกินจักเทียครับพี่น้องมาจากเชียงคานหมดแล้วครับพี่น้องบักเอิกบักเอิกเพิ่นว่า นี่ฝีมือแม่มันสิเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องหมูกรอบหมูกรอบเพียฮะแซ่บๆกันเด้อพี่น้องครับผลิตภัณฑ์กินข้าวกินน้ำครับ หาผักเขาผักปลากินน้ำกันเด้อพี่น้องครับ แฟนยังไงอู้กรอบครับพี่น้อง โอ้โห ดังขวากขวากเลยพี่น้องซิมซิมพี่น้อง มามาพี่น้องมา อืม แซ่บพี่น้องครับ ซื้อกรอบครับ ตำหุ่งกับชีวิตเพชรสม ผมบอกเออครับพี่น้อง ตัวมันยากเลย รู้เลยครับ กรอบเพียครับพี่น้อง อืม ผมขาผมขาเลย แคบหมูก็มีเด้อพี่น้อง อืมปุ่นมา สุดยอดเลยพี่น้อง ตำใส่บักเอือของกระเพิ่งจะได้กินนี่แหละพี่น้อง <laughs> มือนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืมกว่ากันนะครับ อืม ครับ กาดเห็น <coughs> กาดแซ่บานห้อง อืม อืม เสียครับ นี่ครับน้อง อืม กรอบนุ่ม แนวสินฝีมือเลยพี่น้อง น้ำแบบแซ่บ เปรียบเออครับ เคยได้กินแล้วพี่น้องเออ อืม โอ้อย่างตึกเปียงบักเอิก สีสมอ้อยม้อยพอดีครับ ก็หนากรอบๆเอาล้างนุ่มๆกรอบนุ่มๆใช่กัน ยำมันเพิ่มด้วยพี่น้อง มันก็โลนึงมาเลยพี่น้องเอ้ย มันหัวโล่งซื้อครับ